เราใช้ยี่ห้ออะไรอยู่
ของผมใช้ Nord ครับ
อ๋อ Nord นะ
ใช่ครับ
Nord แดง
Nord แดง
พี่พี่พี่ชื่ออาร์ตใช่ไหมครับ
ใช่เราชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อต้าพี่
เออคุณหน้าเราอะ เคยเจอกันปะ
อ๋อพี่พี่เคยเคยไปแข่งที่ธรรมศาสตร์ป่ะ
ใช่เคย
ผมว่าเคย
ตอนตอนเด็กๆเขาว่าคุณไม่เคยเจอ
พี่ตอนนี้พี่อายุเท่าไหร่
ตอนนี้ยี่สิบสี่ เคยไปแข่งเมื่อสี่ปีก่อนนู้นอะ
โอ้ ผมเลิกแข่งตั้งแต่มต้นแล้วอะตอนนั้นอยู่มสองมสาม
เข้ามสามน่าจะไม่เจอ
พี่น่าพี่น่าจะโอ้ยพี่เล่นใช่ใช่
ก็แต่ว่าตอนแข่งดนตรีไหม
เพราะเพราะว่าผมยี่สิบเองตอนนั้นแบบไม่น่าจะยี่สิบ แบบพี่เล่นคีย์บอร์ดเป็นหลักเลยเหรอผมเห็นโปรไฟล์พี่จะใช้แบบใช้ Nord ใช่ไหมดีไหม
ใช่นอน มันแล้วแล้วแต่คนชอบอะอย่างพี่พี่เล่นแนวบูใช่ไหมแล้วเล่นบูมันใช้ Nord คุ้มเว้ยแต่ว่าถ้าถ้าเล่นป๊อปอะ Nord ไม่ไม่ work เพราะว่า พี่ใช้ตัว electro แล้วแบบ มันเปลี่ยนเสียงยากต้องใช้มือหมุน
อืม
อย่างพวก Mod X อะไรเงี้ยมัน set เป็น preset touch screen ใช่ปะกดขึ้นมาอะไรเงี้ยแต่ว่า Nord มันต้องใช้มือปรับหมดเลย
ผมใช้แบบคอสสองพี่คอส
คอใช่ไหมคอ
คอสสองอะพี่
ตัวดำๆปะที่มันเบาๆปะ
ผมใช้แปดแปดอะไม่ไม่น่าซื้อเลยอยากได้หกเอชิบหาย
อ้าว ทำไมซื้อแปดแปดเหรอ
ตอนนั้นแบบว่า
ปกติเขาคอสเคยเห็นแต่คนมาซื้อกันตัวหกเอ็ด
ใช่ ไม่รู้ตอนนั้นตอนนั้นบ้าพี่
เฮีย แล้วแบกเล่นร้านไงอะแบกแปดแปดเล่นร้านเหรอ
ไม่ผมไม่ได้เล่นร้านผมก็ทำ produce เพลงอะไรเงี้ยไปเรื่อยแล้วก็อยู่บ้านแล้วก็ตั้งอยู่บ้านแต่ผมมีกระเป๋านะไม่น่าซื้อเลย ไม่ที
พี่เพิ่งขาย Mod X แปดไป
อร่อยพี่
ไม่งไม่งหนักเว้ย แบบตอนนั้นซื้อแล้วว่าแบบเอ้ยเชี่ยกูมาซ้อมเปียโนด้วยแล้วพอมารู้ทีหลังว่ามันควรแยกกันเว้ยเพราะว่ามันคือซินอะซินแปดสิบแปดพีอะ หนัก
อ๋อพี่ของพี่ซื้อแปดสิบแปดใช่ไหม
ใช่ Mod X แปดแปดแต่ว่าถ้าตัว Nord X โทเป็นแค่หกธรรมดา แพงชิบหายเหี้ย
แล้วที่เรียนโปลีก็คือใกล้ๆโรงเรียนผมวะวิเทศ พี่อยู่ตรงแยกไอ้ไอ้แยกรถแดงใช่ไหม
ใช่ไกล ใช่ใช่ของของพี่ตรงตรงไปตรงไปทางรถแดงเข้าอ่ะตรงไปสุดเลย
อ๋อ อ๋อโอเคโอเคก็ตรงอินเตอร์ของโรงเรียนผมได้เลย
ใช่ใช่ตรงข้ามอินเตอร์
เอ่อแล้วเวลาพี่ซ้อมพี่ซ้อมที่ไหน หอปะ
พี่ ซ้อม ถ้าแต่ก่อนนะซ้อมที่โรงเรียนเลย แบบเด็กนักเรียนมันไม่ไม่มันไม่เยอะเหมือนกับวิเทศไงมันคือห้องเป็นของพวกพี่หมดเลยแต่ว่าถ้าถ้าจบมาแล้วก็ซ้อมที่ห้องอาจารย์เหมือนกันอาจารย์มีห้องซ้อมของตัวเองก็
อ๋อ
คือพี่เล่นกับพวกอาจารย์พวกรุ่นพี่อย่างเงี้ย ใช่ไม่ไม่ได้แบบเล่นกับเพื่อนเพื่อน เพื่อนที่ไม่มีใครเล่นเรื่องดนตรีหมายถึงใน
เออจริงจังใช่ไหม
ในในรุ่นอ่ะใช่มีแค่พี่เล่นคนเดียว
เดี๋ยวจัดไงพี่ พี่เคยไปซ้อมฮอปะฮอสตูดิโอ
เคย
แพงชิบหาย
ไป แต่ของมันโหดไง
ใช่ใช่ของมันดีมาก
ของมัน
กองแม่งแบบชุดแล้วแบบเป็นแสนนะพี่
ใช่ของมันดีจัด ดีทั้งวงแต่ว่ามันมันมีห้องล่างพี่ไม่เคยซ้อม
ใช่ ห้องห้องล่างผมก็ไม่เคยซ้อมเลยมันแบบอึดอัดอะพี่
จริงเหรอ เห็นเคยเคยเห็นน้องมันถ่ายมาแม่งเป็นปูนอะ
เออใช่ใช่มันมันเป็นเป็นอิฐอะพี่ไม่
แล้วเสียงแม่งก็แบบ
ผมเคยแบบเข้าไปอยู่อะไปดูเพื่อนซ้อมโอ้โหไม่ไหวจริงว่ะ แบบโอ้แบบเสียงแม่งรัวจัด
แล้วปกติเราซ้อมไหน
บอกว่าตอนนี้ไม่ได้ทำวงอะพี่ตอนนี้ผมบอกผมว่าจบงานเพลงคนเดียวแล้วก็ส่งให้เพื่อน mix บ้างอะไร ไปเรื่อยแล้วตอนนี้ ก็เลยแบบไม่ไม่ค่อยเล่นคีย์บอร์ดแล้วพี่ก็มาเล่นกีตาร์แทนแล้ว
เล่นพี่ พี่ไม่ได้เล่นแบบเล่นประจำแบบทุกวันคือ เรียกว่าอะไรวะเล่นเฉพาะตอนตอนมีงานเพราะว่า เคยเคยเล่นงานกลางคืนหนักๆมาแล้วแล้วแบบหมดหมด passion เว้ยเล่นแล้วมันไม่ happy แบบเล่นเล่นเอาเงินไปเรื่อยแบบจนแบบ พอแล้ว มันไม่หนุกเว้ยแบบ มันเล่นเสีย
เล่นซ้ำๆไปเรื่อยๆเพลงเดิมๆใช่ไหม
ใช่มันซ้ำๆมันแนวซ้ำๆเพลงซ้ำๆ ใช่ก็เลยแบบเลิกเล่นกลางคืน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อ๋อนี่เจอที่ไข่มุก ครับ
<laughs> อ๋อ ผมแบบ แต่ก่อนผมก็ทำวงกับเพื่อนอะไรเงี้ยแต่เดี๋ยวนี้แบบผมก็ทำวงอะคูสติกแบบไปเล่นเปิดหมวกกับเพื่อนที่ยูเนียนอะไรเงี้ยพี่มาเล่นเพลงเพื่อนเล่นแบบซ้ำๆแต่ละอาทิตย์ก็แบบเพลงซ้ำบ้างไม่ซ้ำบ้างแบบแล้วแต่เราเลยเพราะว่าแบบมันมัน
โอ้ก็ยัง happy ใช่ปะ
มันไม่เหมือนเล่นร้านอะพี่ผมผม get อยู่เพราะว่าเล่นร้านมันต้องแบบลูกค้าไม่ขอเพลงนี้เพลงนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ ใช่ลูกค้าเพลงตลาดอย่างเงี้ยแต่มันได้เงินไงมันแลกเงินแต่แบบ
ก็แบบเล่นเลย แบบว่าอยากเล่นอะไรเล่นเล่นแม่งหมดเลย
พี่พี่ไม่ไม่ไม่เรียกแบบขายขายวิญญาณแล้วร้านพี่เอาทำอาชีพอื่นแทน
อ๋อ
ไปขายข้าวต้ม
อ๋อ
ใช่แล้วก็เล่นดนตรีไปนี่เรารู้จักไอ้ปะแซกโซโฟนปะแซกโซโฟนผับอะ
ผมว่าอยากไปมากเลยเพิ่งยี่สิบเอง
เออพี่เล่นอยู่นั่นแหละเชื่อเชื่อปะ
อ๋อเหรอ โอ้พี่ไม่งโหดจัดเลยว่ะ
<laughs> โอ้ดิเรา
ก็ก็เจอพี่พี่จักรใช่ปะที่เขา
ใช่แต่ แต่ว่าเล่นอ่ะเล่น เขาเรียกว่าอะไรวะเล่นเล่นเป็นนาบูมันจะสลับกันลงอาจจะเป็นเดือนละครั้งสองเดือนครั้งหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเหรอพี่
ใช่คือมันมันมีวันวันที่มันเป็นวันวันป๊อปวันธรรมดาแบบวันที่เป๊ะแต่ว่าพอเป็นวันบูอ่ะมันจะเปลี่ยนเปลี่ยนวงมาลง
ผมนึกว่าแบบแม่งแจ๊สบูทุกวันอย่างเงี้ยอ๋อไม่ไม่ไม่
อ๋อไม่ไม่ไม่มีป๊อปป๊อปก็มี
แต่แบบผมเจ๋งจัดเลยอะที่มันเป็นสองชั้นนะพี่
ใช่ใช่ไอ้เชี่ยร้านที่มันโหดมาถึงโหดนักดนตรีทุกคนที่นั่นแม่งโหดจัด
เออผมแบบผมแบบเห็นในคลิปแล้วแบบว่าโหมันมันน่าไปนะแต่แบบว่ามุมมองที่แบบเราเราแบบว่าผมก็เล่นดนตรีไงผมก็แบบ
อ๋อ
แม่งโหดโหดไปว่ะแม่งโหด
ใช่แต่ว่าถ้า ถ้าอยากไปดูอ่ะถ้าเรารู้จักกับนักดนตรีนั้นนะบอกได้เว้ยเขาพาเข้าไปได้เพราะคือร้านแม่งรุ่นใหญ่จัดวันวันออกมาสาเงี้ยร้านอื่นเขาปิดกันหมดร้านที่นี่เปิดได้ร้านเดียวอะ
อ๋อเหรอ อ๋อเหรอ
ร้านร้านมันรุ่นใหญ่เลยเปิดมานานมาก แล้ว ของอะไรจริงๆก็ราคาไม่ไม่ได้เวอร์นะเว้ยแบบใช่คือคนเข้าใจว่าร้านแม่งแพงแต่แบบ
อ๋อเหรอพี่
จริงๆก็ปกติอะเบียร์ขวดคนละร้อยก็ปกติมาร้อยอาหารก็ร้อยหนึ่งเนี่ยไม่ไม่ใช่แบบห้าร้อยไม่ไม่มันไม่ได้เวอร์เว้ย
แต่แต่แบบมันดูแบบว่าคลาสสิกดูหรูแบบเออ
เออใช่แม่งแม่งดูหรู
ผมเข้าใจผมเข้าใจมันดูรุ่นใหญ่จัดเลยอะ
<laughs> ไม่ไม่แล้วความเฮี้ยคือ <laughs> สั่งไอ้นี่ไว้เป๊ปซี่แก้วอ่ะที่แบบเอ้ยคงถูกแหละไอ้สัตว์แก้วละร้อย ราคาเท่าเบียร์ขวดเลย
มันเป็นเบสนะครับพี่
ใช่ใช่
อ๋อผมรู้ว่า
แล้วพวกค็อกเทลเข้าไม่ถึงว่ะ ค็อกเทลกินไม่เป็น
ค็อกเทลไม่แพงนะพี่
ใช่แพงแพงทุกร้าน
ไม่ผมผมเรียนผมเรียนทำค็อกเทลด้วย
จริงเหรอเขย่าเหรอเขย่าขวดเหรอ
ใช่ ใช่ใช่เขย่าแบบทำแบบว่าบูมาการิต้าแบบ
เฮีย
ค็อกเทลไอ้ที่อะไรก็ไม่รู้คือผมมาเริ่มเป็นวิชาเสรีเลยพี่ผมเรียนทำซีจีอะทำหนัง เนี่ยที่แบบทำหลายอย่างจัดเลยนะเนี่ยแล้วก็ตีแบตเลยเนี่ย
อ๋อ เฮีย แล้วค็อกเทลนี่สรุปต้นทุนมันแพงจริงปะหรือหรือแพงที่ฝีมือ
ผม <coughs> ผมเรียนอ่ะค่าเทอมมันก็แพงอยู่นะพี่แต่ว่าหมายถึงแบบ แพงไหมเหรอ
มันถึงมันทำไมมันถึงแพงอยากรู้เฉย
ส่วนผสมของที่เหล้าแบบว่าคือผมว่ามันอยู่ที่ส่วนผสมอ่ะคือมันใช้มันไม่ได้แบบว่าแค่เหล้าตัวเดียวแล้วจบบางทีแม่งเหล้าผสมกับอันนี้ที่มาจากประเทศนี้อะไรเงี้ยนี่นึกออกไหม
อ๋อ มันขายความเป็นมาเลยเหรอ
คือเอาเหล้าขวดหนึ่งมันก็แพงแล้วใช่ไหมพี่แต่ว่ามันก็เอาหลายๆไอ้ไอ้ขวดแพงๆหลายๆอันมาผสม
ใช่ใช่แพง
มันก็เขย่า อะไรเงี้ยค็อกเทล
แล้วมันจะมีชื่อของตัวเองแต่ละร้านเนี่ยตั้ง
โอ้มใช่ใช่แบบ Pink Pink Lady Cosmopolitan Sex on the Beach อะไรผมผมไม่รู้ว่าผมแบบผมเรียนเขาสอนผมเรียนเทอมนึงใช่ไหมประมาณ ห้าหกสูตรอะผมเรียนอะแล้วต้องไปสอบบนเวทีคิดสูตรเองอะไรเงี้ย
ชื่อตัวเองเหรอเราตั้งชื่อเองเหรอ
ใช่ ใช่สูตรเองผมทำเหล้า rum raisin อะกรรมการมันบอกว่าทำไมไม่เอาไอติมรัมมาละลายอะครับ อย่าเลยแม่งเอ้ย
พักพักเสียงหมาเลย
ใช่ใช่ผมก็แบบว่าอารมณ์ว่าแบบเหล้าเหล้าไอติมมิลเชคอะไรเงี้ย ผมก็ทำทำไปอะเพราะว่าแบบตอนแรกตอนเรียนอะเออไม่แบบว่าดูดูน่าเรียนอะพอเข้าไปเรียนอาจารย์ไม่เคี่ยวมากเลย เรียนเกี่ยวกับอาหารอะไรเงี้ย
ก็เป็นเหมือนกันหมดอะทุกทุกสายอะตอนเข้าเรียนชอบ
แล้วแล้ว แล้วพี่เรียนดนตรีป่ะ
เรียนดนตรี
จริงเหรอ
เออเรียนคอมธุรกิจ
อ๋อเหรอ
เออ
เฮ้ยโหดจัด
ไปก็คือ แต่ก่อนที่บ้านไม่ให้ไม่ให้เรียนดนตรีเป็นอาชีพต้องนึกกลับไปแบบ อ่าประมาณหกแปดแปดปีก่อนอย่างเงี้ยดนตรีมันไม่บูมเว้ย คือแบบแล้วในพวกญาติๆที่ไม่มีใครเล่นดนตรีมาก่อนเลยแต่ทีนี้กูเลยหาแบบที่ที่ไหนแม่งมีแบบ มีที่ที่มันมีดนตรีบ้างวะแล้วเรียนฟรีอย่างเงี้ยกูก็ไปดูว่าอ๋อมีโปรลีเลิกบ่ายสองห้าสิบเงี้ยแล้วแบบ
โปลีมีเรียนดนตรีเหรอพี่
ใช่แต่ก่อนมีแผนกดนตรีคือแบบไปทักมาแหนกมีแต่ดนตรีเลยเว้ย
อ๋อเหรอ
ใช่
ปิดคลิปก่อน